ก็ถ้าตอนนี้ที่ผลิตไปแล้วก็แก้ปัญหาดีที่สุดน่าจะคิด นี่แหละต้นไม้คิดให้ลูกค้า
You are my sea, you are my sunshine, the star, the moon.
ร้อยคนในพื้นที่ดังกล่าว ขณะเดียวกันค่ะกระทรวงสาธารณสุขของฮามาสรายงานว่าการโจมตีของอิสราเอลทั่วฉนวนกาซาเมื่อวานนี้
ห้ามแตะนายนะอย่า เดี๋ยวอิจฉาอีก
จริงๆมันเป็นหมาที่มัน แย่โก้รู้ตัวเปล่า
เถ้าแก่เนี้ยปรับหนึ่งที่ครับ เอ้าหัวหน้าสวัสดีครับ ผม ไม่อยากกินข้าวคนเดียวขอ
ถ่ายเตาแก๊สก่อน
ก็คงคิดถึงอาหารไทย